การเลือกอันดับให้มีโอกาสติดที่สูงนะคะ ก็อย่างที่รู้กันว่าในรอบ admission เขาจะให้น้องๆทุกคนเลือกทั้งหมด สิบ อันดับนะคะ เรื่องความฝืดเฟ้อของคะแนนนะคะ อันนี้อาจจะต้องดูที่ตัวข้อสอบหรือว่าศักยภาพของผู้สอบในแต่ละปีนะคะ เนื่องจากเราไม่สามารถ control ข้อสอบในแต่ละปีได้นะคะ การเลือกอันดับให้มีโอกาสติดที่สูงนะคะ ก็อย่างที่รู้กันว่าในรอบ admission เขาจะให้น้องๆทุกคนเลือกทั้งหมด สิบ อันดับนะคะ ซึ่ง สิบ อันดับเนี้ยพี่อาจจะขอจัดกลุ่มเป็น สาม กลุ่มละกัน กลุ่มแรกเช่นพวก สาม คณะแรก ให้น้องเลือกในคณะที่ตัวเองต้องการมากที่สุด คณะกลางๆ เช่น คณะที่ สี่ ถึงคณะที่ หก หรือ เจ็ด อะไรประมาณนี้ค่ะ อาจจะเป็นคณะที่น้องอ่ะชอบรองลงมา แต่ว่าก็ให้มีโอกาสในการสอบติดเนี่ยประมาณดีค่อนไปค่อนไปกลางๆก็ได้ค่ะ ส่วนอันดับท้ายเนี่ยเช่นอันดับที่ เจ็ด แปด เก้า สิบ ลงไปนะคะ อันนี้ขอให้เป็นคณะที่ safe zone ของเราที่สุดที่เรามั่นใจแล้วว่าเราจะมีโอกาสในการสอบติดเพื่อไม่ให้เราหลุดในการจัดอันดับทั้ง สิบ อันดับนะคะ เนื่องจากระบบของ MyTCAS เนี่ยเขาจะพิจารณาอันดับน้องจากบนลงล่าง ดังนั้นก็ควรจะเอาตัวที่มีโอกาสติดมากที่สุดไว้ข้างล่างเพื่อป้องกันการหลุดค่ะ ควรจะไปดูเกณฑ์ที่คณะเขากำหนดมา อันนั้นอาจจะชัดเจนเลยว่าน้องไม่ต้องมาเผื่อใจเลยว่าจะต้องสอบวิชาเลือกไหมหรือต้องสอบวิชาภาษาไทยหรือต้องสอบ A level ตัวไหนดีอะไรประมาณนี้ค่ะ สำหรับการยืนยันสิทธิ์เนาะก็คือง่ายๆเลยน้องๆสอบติดรอบไหนไม่ว่าจะเป็นรอบหนึ่ง สองหรือสามหรือสี่ถ้าน้องๆต้องการนะคะน้องก็จำเป็นจะต้องไปกดยืนยันสิทธิ์เพื่อเป็นการ confirm ว่าโอเคเราเรารับสิทธิ์นี้นะเราจะเข้าเรียนในคณะที่เราต้องการนะส่วนในเรื่องของการประมวลผลครั้งที่สองนะคะประมวลผลครั้งที่สองเนี่ยจะเกิดขึ้นในรอบสามหรือว่ารอบ admission นะคะมันก็คือการที่น้องๆทุกคนจัดอันดับสิบอันดับและในตอนแรกอันนั้นเขาเรียกว่าการประมวลผลครั้งที่หนึ่งก็คือระบบเนี่ยเขาจะคำนวณให้น้องเลยว่าน้องติดอันดับไหนติดหรือไม่ติดในการประมวลผลครั้งแรกนะคะถ้าสมมติผลออกมาออกมาว่าไม่ติดน้องๆสามารถมีโอกาสในการประมวลผลอีกหนึ่งครั้งก็คือส่งอันดับเดิมนั่นแหละที่เราเลือกไว้อะไปขอประมวลผลอีกครั้งหนึ่งน้องจะมีโอกาสติดก็ต่อเมื่อมีคนสละสิทธิ์ในครั้งแรกน้องๆก็จะสามารถสอบติดได้ในการประมวลผลครั้งที่สองหรือว่าเมื่อประมวลผลครั้งที่หนึ่งออกมาแล้วเนี่ยน้องไม่พอใจในอันดับที่ตัวเองได้สมมติน้องยื่นไปสิบอันดับแล้วน้องติดจริงๆอาจจะเป็นอันดับเจ็ดอย่างเงี้ยค่ะแล้วน้องไม่พอใจในอันดับเจ็ดเลยน้องก็เลยอยากลองประมวลใหม่ซิว่าฉันจะมีโอกาสได้อันดับที่สูงขึ้นกว่านี้ไหมน้องก็สามารถยื่นประมวลผลครั้งที่สองได้ในอันดับที่หนึ่งถึงเจ็ดเท่านั้นนะคะอันดับที่แปด เก้า สิบไม่สามารถยื่นได้ซึ่งก็จะเป็นเคสเดียวกันก็คือในกรณีที่เก้าอี้มันจะว่างก็อาจจะเป็นคนสละสิทธิ์หรือว่าไม่มีคนสอบติดในคณะนั้นๆในการประมวลผลครั้งที่สองแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องก็อาจจะมีโอกาสติดได้แต่ว่าในในการประมวลผลครั้งที่สองเนี่ยถ้าสมมติน้องติดคณะไหนแล้วในการประมวลผลครั้งที่สองนะคะน้องจะไม่มีสิทธิ์สละสิทธิ์เลยจำเป็นจะต้องเอาอย่างเดียวค่ะ ถูกปัดตกนะคะ เนื่องจากว่าถ้าถ้าสมมติบางคณะเนี่ยเขาไม่ได้กำหนดคะแนนขั้นต่ำเขากำหนดแค่เปอร์เซ็นต์ที่ต้องใช้เนี่ยวิชาไหนที่มันดีเนี่ยมันก็อาจจะไปดึงเปอร์เซ็นต์ของวิชาที่ไม่ดีขึ้นมาทำให้คะแนนเราดีได้ แต่บางคณะเนี่ยถ้าเขากำหนดคะแนนขั้นต่ำแล้ว และน้องได้ต่ำกว่าคะแนนขั้นต่ำอันนี้มันจะถือว่าเราอ่ะไม่ผ่านคุณสมบัติพื้นฐาน หรือคุณสมบัติขั้นต่ำที่คณะเขากำหนด ดังนั้นคณะเขาก็จะไม่รับเรานะคะ หลักๆนะคะโควต้าเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น สอง ประเภท ประเภทแรกก็คือโควต้าที่เป็นโควต้าวิชาการ น้องๆเป็นเด็กที่เคยแข่งขันทางวิชาการ หรือว่ามีคะแนนดีทางวิชาการเนี่ยค่ะ ส่วนโควต้าตัวที่สองเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นโควต้าพื้นที่ หรือว่าโควต้าคุณสมบัติพิเศษต่างๆ เช่นน้องๆคนไหนที่อยู่ในพื้นที่ที่มหาลัยกำหนด หรือว่าน้องๆคนไหนที่มีทักษะพิเศษทางด้านกีฬาหรือดนตรี อันนี้ก็จะถูกจัดเป็นโควต้าเหมือนกันนะคะ ซึ่งโควต้าประเภทนี้ค่ะ ก็ไม่จำเป็นบางมหาลัยนะ ไม่จำเป็นจะต้องสอบอะไรเลย น้องๆยื่นคุณสมบัติหรือยื่นเกณฑ์ไปให้มหาลัยพิจารณาอย่างเดียว หรือว่าบางทีน้องอาจจำเป็นจะต้องสอบวิชาเฉพาะที่มหาลัยกำหนด เพื่อเอาไปแข่งขันกับเพื่อนๆที่เขายื่นเข้ามาด้วยอีกทีหนึ่งนะคะ TCAS เนาะอย่างที่น้องๆรู้ค่ะ ก็จะมีทั้งหมด สาม part ก็จะเป็น part ภาษาอังกฤษ part การคิดอย่างมีเหตุผล แล้วก็ part สมรรถนะในการทำงานนะคะ ซึ่ง part ที่พี่มองว่าง่าย แล้วก็สามารถเตรียมตัวทีหลังได้เลยเนี่ย ก็จะเป็น part สมรรถนะในการทำงาน เนื่องจาก part เนี้ยก็จะเป็นองค์ความรู้ที่อยู่รอบตัวน้องๆ สามารถใช้ sense หรือว่าสามารถใช้ทักษะที่เรามีอยู่แล้วอะค่ะ ไปตอบคำถามได้สำหรับ part ที่อาจจะเริ่มเตรียมตัวเนี่ยพี่อยากให้น้องไปเริ่มเตรียมตัวที่ภาษาอังกฤษก่อนก็ได้ค่ะ เนื่องจากภาษาอังกฤษเนี่ยพูดตรงๆมันก็คือข้อสอบภาษาอังกฤษนั่นแหละค่ะ ที่จะแบ่งเป็นใหญ่ๆทั้งหมด สี่ part reading writing listening แล้วก็ conversation นะคะ ดังนั้นไปเตรียมตัวจากตรงนั้นก่อน เพราะว่าหนึ่งแหละมันเป็นวิชาพื้นฐานที่น้องๆทุกคนเรียนมาตลอดมันดังนั้นมันใกล้ตัวน้องมาก แล้วก็ สอง ก็คือด้วยความเป็นภาษาอังกฤษอะจักรวาลของทั้งคำศัพท์เอยหรือว่าทั้งพวก conversation อะไรเอยเนี่ยมันกว้าง ก็อยากให้ไป spend time กับตรงนั้นเยอะๆ แล้วก็ part ที่ สอง หลังจากที่น้องๆนะคะ เริ่มแม่นภาษาอังกฤษนิดนึงและก็ลองขยับไปเตรียมตัวในเรื่องของการคิดอย่างมีเหตุผล เพราะว่าการคิดอย่างมีเหตุผลเนี่ยเขาก็จะมีพื้นฐานของคณิตศาสตร์ด้วย เช่น อนุกรมรูปภาพ อนุกรมตัวเลข หรือว่ามิติสัมพันธ์พวกนี้นะคะ แล้วก็สำหรับวิชาอื่นๆนะคะ นอกเหนือจาก TCAS แล้วเนี่ยก็น้องๆทุกคนลองดูเกณฑ์ที่มหาลัยเขากำหนดแล้วกันเนาะ แล้วก็ดูว่าเขาต้องการใช้วิชาอะไร และแต่ละวิชาเนี่ยใช้เปอร์เซ็นต์ใช้สัดส่วนเท่าไหร่ ก็ลองไปไล่เลียง หรือว่าลองไปเตรียมตัวจากสัดส่วนที่เขากำหนดนะคะ อันไหนใช้สัดส่วนเยอะก็เตรียมตัวเยอะหน่อย เตรียมตัวมาตั้งแต่แรกๆหน่อย แล้วก็ลดหลั่นลงไปเนาะ สำหรับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ปี หกหก เนี่ยก็จะเปลี่ยนจากปี หกห้า ก็คือเปลี่ยนตัวข้อสอบเนี่ยค่ะ ทั้งชนิดข้อสอบแล้วก็ชื่อข้อสอบนะคะ ในส่วนของเนื้อหาข้อสอบเนี่ยก็จะมีเปลี่ยนจากเดิมแค่ตัวจากตัว GAT มาเป็น TGAT เนี่ยค่ะ หรือว่าจากตัว PAT มาเป็น TPAT จากวิชาสามัญมาเป็น A level อันนี้เปลี่ยนแค่ชื่อข้อสอบ แต่ว่าในลักษณะของข้อสอบอาจจะยังเหมือนเดิม ส่วนทิศทางในการเปลี่ยนแปลงมองว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ เนื่องจาก GAT ตัวเดิมเนี่ยก็จะมีความกระจายตัวของข้อสอบมากกว่า แต่พอมาเป็น TGAT อะค่ะข้อสอบเนี่ยจะถูกจัดให้เหมาะสมต่ออาชีพนั้นๆ ที่น้องต้องใช้มากยิ่งขึ้น พูดในเรื่องเรื่องแรกก่อนละกันก็คือถ้าน้องสอบติดรอบหนึ่งแล้ว หรือว่ารอบ portfolio น้องสามารถไปรอบสามได้ไหมคำตอบก็คือไปได้ค่ะ แต่ว่าน้องก็จำเป็นที่จะต้องสละสิทธิ์ในรอบแรกก่อน เนื่องจากเราไม่สามารถยืนยันสิทธิ์แล้ว และไปสมัครสอบรอบอื่นได้ อันนี้ระบบจะไม่ให้ทำนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการสละสิทธิ์เนี่ยค่ะทั้งระบบก็คือรอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือหนึ่ง circle เนี่ยค่ะน้องจะมีสิทธิ์สละสิทธิ์แค่เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น ถ้าน้องสละสิทธิ์จากรอบแรกแล้วก็คือรอบ portfolio และน้องจะไปรอบสามเนี่ยน้องก็ไม่มีสิทธิ์สละสิทธิ์ในรอบสามแล้วก็จำเป็นจะต้องเอาอย่างเดียวประมาณนี้ค่ะ ส่วนที่ว่าสามารถเอาคะแนนในรอบหนึ่งไปยื่นรอบสามได้ไหม อันนี้ก็คืออาจจะไม่ได้นะคะ เพราะว่ารอบหนึ่งเนี่ย portfolio ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ใช้คะแนนสอบ แต่ว่ารอบสามเนี่ยรอบสามที่เป็นรอบ admission เนี่ยค่ะเขาก็จะใช้คะแนนสอบของข้อสอบกลางอย่างเช่น TGAT TPAT A Level พวกเนี้ยค่ะ มันก็คือใช้คะแนนคนละตัวเลย ดังนั้นไม่สามารถใช้คะแนนตัวเดียวกันยื่นทั้งสองรอบได้นะคะ เรื่องความฝืดเฟ้อของคะแนนนะคะ อันนี้อาจจะต้องดูที่ตัวข้อสอบหรือว่าศักยภาพของผู้สอบในแต่ละปีนะคะ เนื่องจากเราไม่สามารถ control ข้อสอบในแต่ละปีได้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากทราบว่าคะแนนฝืดหรือว่าคะแนนเฟ้ออันนี้น้องๆอาจจะทราบได้อย่างเห็นได้ชัดหลังจากที่คะแนนในปีนั้นๆออกแล้วนะคะ แต่ว่าไม่อยากให้ไปกังวลในเรื่องของคะแนนฝืดหรือคะแนนเฟ้อ อย่างที่บอกแหละเนาะมันเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ ดังนั้นสิ่งที่น้องสามารถทำได้ดีที่สุด คือการทำข้อสอบของตัวเองให้ดีที่สุดทำข้อสอบให้ผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำที่มหาลัยกำหนด ดูคุณสมบัติที่มหาลัยกำหนด เท่านี้ก็อาจจะไม่ต้องไปกลัวมากนะคะ ถ้าพูดในแง่ความยากนะคะ พี่อาจจะพูด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เนาะว่ามันจะยากขึ้นแน่นอน หรือมันจะง่ายลงแน่นอนเนาะสิ่งที่อยากให้น้องๆลองเตรียมตัวกันให้แม่นๆเนี่ยก็คือเราอาจจะต้องมีพื้นฐานที่ดี เนื่องจากว่าข้อสอบเนี่ยต่อให้มันยากขึ้นหรือต่อให้มันง่ายลงนะคะ พื้นฐานของมันเนี่ยก็คือความรู้ระดับม.ปลายที่น้องๆเรียนมาอยู่ดีนะคะ ดังนั้นเราสั่งสมความรู้ตัวเองให้แน่นดีกว่า เราก็จะได้ไม่ต้องไปกลัวว่าข้อสอบมันจะยากขึ้นหรือมันจะง่ายลง